สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดร.วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง ตอนนี้นะครับเป็นเรื่องของการวิเคราะห์คู่แข่งขัน Competitive Analysis การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของคู่แข่งขัน จะทำให้ผู้บริหารทราบถึงจุดแข็งจุดอ่อนในการดำเนินธุรกิจของคู่แข่งขัน เพื่อนำมาใช้เปรียบเทียบในการแข่งขัน และนอกจากนี้การวิเคราะห์คู่แข่งขันยังสามารถทำให้ผู้บริหารทราบถึงโอกาสและอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจของเราอีกด้วย การวิเคราะห์คู่แข่งขันควรวิเคราะห์ในประเด็นต่างๆ 2 ประเด็นหลักๆ ดังนี้คือ 1. เราเรียกว่าการวิเคราะห์โครงสร้างทางอุตสาหกรรม Industry Structure Analysis และส่วนที่ 2 นะครับ การวิเคราะห์คู่แข่งขันเฉพาะราย Individual Competitors Analysis คราวนี้เราลองมาดูประเด็นแรกก่อนนะครับ ก็คือที่เราเรียกว่าการวิเคราะห์โครงสร้างของอุตสาหกรรม ซึ่งในส่วนของการวิเคราะห์โครงสร้างของอุตสาหกรรมนะครับ ผมก็ได้ใช้ของ ท่านต้องบอกว่าท่านปรมาจารย์ก็คือ Michael E. Porter นะครับ ที่เราเรียกว่า Five Force Model โดยการวิเคราะห์โครงสร้างของอุตสาหกรรม เป็นการวิเคราะห์ถึงผลกระทบของคู่แข่งในอุตสาหกรรม ซึ่งจะทำให้เราสามารถทราบถึงจุดแข็ง strength และจุดอ่อน weakness ของคู่แข่งขัน ที่มีความสัมพันธ์กับอุตสาหกรรมได้ และผลกระทบนี้เป็นผลกระทบที่ผู้บริหารไม่สามารถควบคุมได้ แต่เราต้องนำมาใช้ในการเปรียบเทียบในการแข่งขันนะครับ และการวิเคราะห์โครงสร้างอุตสาหกรรม เราจะสามารถพิจารณาได้ 5 ปัจจัยดังต่อไปนี้ ปัจจัยที่ 1 เราเรียกมันว่าอุปสรรคของธุรกิจรายใหม่ในการเข้าสู่อุตสาหกรรมนะครับ ก็คือ the threat of entrance into the industry ประเด็นที่ 2 นะครับ อำนาจในการต่อรองของผู้จัดจำหน่ายวัตถุดิบ นะครับ ที่เราเรียกว่า bargaining power of suppliers ในอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 3 อำนาจในการต่อรองของลูกค้า bargaining power of customers ประเด็นที่ 4 นะครับ อุตสาหในเรื่องของอุปสรรคของสินค้าและบริการในการนำสินค้าและบริการอื่นมาทดแทนในอุตสาหกรรมนะครับ ที่เราเรียกว่า threat of substitute products or service และประเด็นสุดท้ายนะครับ ก็คือความรุนแรงในการแข่งขันในอุตสาหกรรมนะครับ ที่เป็น the degree of rivalry in the industry คราวนี้เรามาลอง จำแนกเป็นประเด็นย่อยๆนะครับ เพื่อความชัดเจนมากขึ้นนะครับ อย่างประเด็นแรกเนี่ย อุปสรรคของธุรกิจรายใหม่ในการเข้ามาแข่งขันในอุตสาหกรรมนะครับ จะขึ้นอยู่กับความยากง่ายในการเข้ามาของธุรกิจ ในอุตสาหกรรมนะครับ ว่ามันมีข้อจำกัดหรือมีอุปสรรคใดบ้างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับมันก็จะทำให้เราจะพิจารณาคู่แข่งจากในเรื่องของขนาดในการประหยัดในการผลิตหรือที่เราเรียกว่า economic of scale นะครับดูในเรื่องความแตกต่างของผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็น product differentiation ดูความต้องการในการใช้ทุนนะครับก็คือ capital requirement การปรับเปลี่ยนหรือการเคลื่อนย้ายทุนนะครับ switching cost ช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับก็คือ channel of distribution นะครับและอันสุดท้ายก็คือนโยบายของรัฐบาลที่เป็น government policy คราวนี้ นะครับประเด็นที่2นะครับเราจะดูในเรื่องของอำนาจ ในการต่อรองของผู้จัดจำหน่ายวัตถุดิบนะครับที่เราเรียกว่า bargaining power of suppliers โดยปกตินะครับผู้จัดจำหน่ายวัตถุดิบจะมีอำนาจในการต่อรองมากนะครับเมื่อ สินค้าของผู้จำหน่ายวัตถุดิบ ไม่มีสินค้าทดแทนนะครับหมายถึงบริษัทเราต้องซื้อวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์รายนี้เท่านั้นนะครับประเด็นที่2ก็คือบริษัทไม่มีลูกค้ารายสำคัญของนะครับหรือไม่มีหรือไม่ใช่นะฮะก็คือไม่ใช่ลูกค้ารายสำคัญของซัพพลายเออร์รายนี้ ก็จะทำให้อำนาจในการต่อรองของเราเนี่ยดูด้อยลงนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนที่3นะครับในการที่เราจะดูในเรื่องของ อำนาจในการต่อรองของลูกค้า bargaining power of customers โดยทั่วไปนะครับลูกค้าจะมีอำนาจในการต่อรองมากนะครับเมื่อไหร่บ้างนะครับเรามาดูนะฮะก็คือถ้าลูกค้าจะมีอำนาจในการต่อรองมากถ้าลูกค้าคนนั้นเป็นลูกค้ารายใหญ่ เป็นลูกค้ารายสำคัญแล้วก็มีการซื้อในปริมาณที่มาก นอกจากนี้นะครับสินค้าที่ลูกค้าซื้อเป็นสินค้าที่เหมือนกันและมีมาตรฐานเดียวกันทั้งอุตสาหกรรมลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้จากบริษัทไหนๆก็ได้ในอุตสาหกรรมอันนี้อำนาจในการต่อรองเราก็คงจะต้องเริ่มต่ำแล้วและอันสุดท้าย นะครับที่เราจะดูว่าลูกค้ามีอำนาจในการต่อรองมากไหมนะครับก็คือสินค้าของบริษัทไม่ใช่สินค้าหลักของลูกค้านะครับก็คืออาจจะไม่ใช่คีย์วัตถุดิบนะ key input ของเขานั่นเองซึ่งอาจจะเป็นแค่เพียงส่วนประกอบเท่านั้น แล้วก็ ประเด็นที่4นะครับเราจะมาดูอุปสรรคของสินค้าและบริการของบริษัทในการนำเอาสินค้าและบริการอื่นมาทดแทนนะครับที่เราเรียกว่า threat of substitute product or service หากในอุตสาหกรรมมีสินค้าและบริการของบริษัทอื่นสามารถทดแทนสินค้าและบริการของบริษัทเราได้ง่าย ลูกค้าเขาก็สามารถเลือกซื้อบริษัทอื่นได้ง่ายเช่นเดียวกัน ซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นอุปสรรคของบริษัทเราเช่นเดียวกัน และประเด็นที่ 5 ความรุนแรงในการแข่งขันในอุตสาหกรรมนะครับที่เราเรียกว่า the degree of rivalry in the industry หากการแข่งขันระหว่างบริษัทต่างๆ ในอุตสาหกรรมมีความรุนแรงมากๆนะครับ ย่อมเป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับบริษัทของเราด้วย คราวนี้เรามาดูประเด็นที่ 2 ของการวิเคราะห์คู่แข่งนะครับ เราจะมาวิเคราะห์คู่แข่งขันเฉพาะรายนะครับ ที่เราเรียกว่า individual competitors analysis หรือที่เราเรียกว่าการ benchmark ไปกับคู่แข่งเฉพาะรายเลยนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์แบบนี้เราต้องไปดูว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรมกำลังดำเนินการอย่างไร โดยการพิจารณาคู่แข่งขันเฉพาะรายนะครับ เราจะดูหลักๆนะฮะก็คืออยู่ดูในเรื่องของต้องบอกว่าหลักๆก็คือจะดูในส่วนของอันที่ 1 วัตถุประสงค์ในอนาคตของคู่แข่งขัน ก็คือดู future objectives นะครับเป็นการพิจารณาในอนาคตของคู่แข่งขัน โดยใช้ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทคู่แข่งขันในอดีตนะครับว่าบริษัทคู่แข่งขันมีวิธีการดำเนินงานอย่างไรบ้างนะครับ และทำอย่างไรนะครับ บริษัทจึงประสบความสำเร็จในอดีต และวัตถุประสงค์ในอนาคตคู่แข่งขันเป็นอย่างไร แนวโน้มในอุตสาหกรรมคู่แข่งขันเฉพาะรายของเราเนี่ยนะครับเขาเป็นเช่นไร และประเด็นที่ 2 ที่เราจะดูการวิเคราะห์คู่แข่งขันเฉพาะรายนะครับ ก็คือดูกลยุทธ์ปัจจุบันของเขานั่นเองที่เราเรียกว่า current strategy อันนี้เป็นการพิจารณาว่าบริษัทนะครับในปัจจุบันมีวิธีการดำเนินกลยุทธ์แบบใดบ้าง จึงจะได้เปรียบในการแข่งขันกับคู่แข่ง ก็เหมือนกับรู้เขารู้เราในสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเอง อันที่3นะครับ เวลาเราวิเคราะห์คู่แข่งขันเฉพาะรายเราต้องอย่าลืมสร้าง assumption ขึ้นมา ซึ่ง assumption นี้จะเป็นการดำเนินการในการจัดหาข้อสมมุติต่างๆขึ้น เพื่อวิเคราะห์ว่าธุรกิจหรือคู่แข่งขันน่าจะทำอะไรในอนาคต หรือมีวิธีการดำเนินการอย่างไรในอนาคต ภายใต้สภาวะการต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วเอามาเปรียบเทียบกับสถานการณ์หรือวิธีการหรือกลยุทธ์ หรือการดำเนินการใด ๆ ก็ตามของธุรกิจเรา และส่วนที่ 4 ในการวิเคราะห์คู่แข่งขันเฉพาะราย เราจะดูในเรื่องของ capability ความสามารถในการแข่งขันนะฮะเพราะว่าวิธีการนี้จะเป็นการวิเคราะห์คู่แข่งขัน โดยการเปรียบเทียบกับผลการดำเนินงานของบริษัท ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ถึงโอกาส opportunities และก็อุปสรรคที่เป็น threat ต่อการบริหารงานของเราได้จากการเปรียบเทียบกับคู่แข่งขัน และส่วนที่ 5 รูปแบบในการตอบสนองของคู่แข่ง ที่เราเรียกว่า competitors response profile เป็นวิธีการในการพิจารณาคู่แข่งขัน ในการตอบสนองต่อการดำเนินธุรกิจนะครับว่าเขามีการ response อย่างไรนะครับ โดยเราจะมีการวิเคราะห์และพิจารณาจากคู่แข่งเนี่ยนะครับว่าเขามีความพอใจต่อปฏิกิริยาในการแข่งขันในปัจจุบันหรือไม่ และดูว่าจากปฏิกิริยาเหล่านี้คู่แข่งขันมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์อะไร และเราก็ต้องไปดูว่าอะไรที่เราได้เปรียบหรือเราเสียเปรียบคู่แข่งขันนั่นเอง โดยปกตินะครับพวกเราไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะเราจะไปดู ข้อมูลของคู่แข่งขันอย่างไรได้บ้างนะครับเราก็สามารถดูได้จากเว็บไซต์นะครับของบริษัทคู่แข่งขันก็ได้นะครับหรือดูจาก annual report นะฮะหรือรายงานประจำปีของคู่แข่งขันนะครับเอกสารวารสารต่างๆหรือข้อมูลต่างๆที่คู่แข่งขันเปิดเผยกับรัฐบาลนะครับและที่สำคัญในโลกปัจจุบันนะครับเราสามารถ ใช้ Search Engine ต่างๆนะครับในการหาแหล่งข้อมูลของคู่แข่งขันผ่านเว็บไซต์นั่นเอง
ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ